หน้าฝนแบบนี้ เหยื่อครับ มีไส้เดือนกับกุ้งฝอยนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันนะครับ ตามไปดูกันครับ น้าแซมล่วงหน้าไปแล้วนะครับ ตรงเดียว นี่ครับอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว โอ้
อืมคือมันปล่อยอ่ะ ไม่โดน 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 เป็นไงอยู่ไหม อยู่แล้ว
ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าหมายกันนะครับ หน้าฝนแบบนี้ เหยื่อครับ มีไส้เดือนกับกุ้งฝอยนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันนะครับ ตามไปดูกันครับ น้าแซมล่วงหน้าไปแล้วนะครับ คลองสีน้ำชาเลยครับวันนี้ครับ วันนี้ไม่ได้ออกทะเลครับ มาหมายน้ำจืดนะครับ เป็นคลองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันหน้างานนะครับว่า เราไปทำอะไรกัน
ไปก่อนได้ไหมของน้อย
ฮะ โอ้โหอย่างรกอ่ะ เราต้องบุกป่าป่าดงนะครับ
ๆรกมาก
ฮะ
รกมากอ่ะ
รกมากเลยนะเออ เสียวแรงไง แม่งท่วมหัวด้วยนะ
เออเป็นซุ้มเลยอ่ะ
เออ เอาไงวะ ลุยไปเลยนะ
เอาลุยมาเลย
เออ
โอ้โห ส่งรองเท้าลุยรองเท้าบูท
เออเอาบูทลุยไปก่อน
ดูทางเข้า
ทางเข้าครับ ยังกันลอดซุ้มอุโมงค์
โอ้โห นี่ถ้าผมมาคนเดียวผมไม่มาเนี่ย
<laughs> เฮ้ย ทาง ยอด
โอ้ย ใครมาดึงวะอ๋อนี่ นึกว่าใครดึง ที่จริงไม้ดึง โอ้ย นี่เขาก็เข้ามา
ก็มีคนเข้ามานะแต่ว่า
อืม มันก็โล่งนะพี่แต่คือแค่ลอดไปเฉยๆ
เออ มันทางเข้าอย่างเดียว อือหือ
เด็ก
โอเคครับอ๋อ
รู้ยัง
รู้แล้วรู้แล้ว
เออ เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย ผมว่าช่างเบิร์ดแน่เรือสีทองนั้น
มาถึงกันสักทีครับ
นี่เห็นไหม เป็นน้ำวนเรียบๆ นี่น้ำลงแล้วอ่ะ
น้ำลงแล้วเลย
อืม เดี๋ยวตกตรงนี้ดูก่อนแป๊บหนึ่งถ้าไม่กินก็เดี๋ยวไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เออ
ถ้าน้ำลงมันจะตกง่ายกว่า
อ๋อ อ๋อ
น้ำจะไม่แรง ลองดูก่อน
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับและนานานักตกปลาทุกท่านครับ คลิปนี้ผมก็ มาตกกุ้งแม่น้ำกับน้าแซมนะครับผมน้าแซมเป็นคนพาเข้าหมายมานะครับ นะครับผลงานวันนี้ก็จะเป็นยังไงก็คอยติดตามชมกันด้วยนะครับฝากกดซับ ช่อง Pitsanu คนติดเบ็ดกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยติดตามชมผลงานกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผลงานวันนี้นะครับ
โอ้
มาถึงที่หมายเรียบร้อยครับ ริมคลองครับวันนี้
กางเริ่มก่อน อ้าว เออ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นถ้าน้ำมันเริ่มแรงตรงนี้
แถวนี้เรียกอะไรวังหินเหรอ
วังหินหน้าหินมันจะยื่นออกไปข้างนอก โน่นนะ
อ๋อ
ฮะ
ตอนนี้นะแซมน่าจะเจอกุ้งกินเหยื่อแล้วนะครับ
เหลือแค่นี้กุ้ง
โอเคครับแต่ตอนนี้เราย้ายจุดไปเรื่อยๆ เราไปหาตรงที่สวยกว่านะครับ ย้ายจุดครับย้ายจุด เลาะไหลคลองไป แถวนี้ใช่ไหม เออ
นี่หาเรือต้องเวียนหินก่อน ถ้าหาก็จะเหมือนแบบในคลิปนะ เดินเดินไปขอบขอบตื้นๆพอถึงตรงกลางก็มุดไปเลย นี่แหละนี่
อืม
เห็นไหม
มันมีหลักกันตรงนี้นี่เอง
นู่นดูดิ
เออ
ดูได้
ถึงว่าที่คนเราเข้ามาเข้ามาตกกันตรงนี้
เลย โอ้ มีร่มครับไม่กลัว
ลงพอดี
อืม เมื่อกี้กุ้งกินกัดครึ่งตัวแบบนั้นนะ
ครับ ตอนนี้ก็เฝ้ารอ รอคอยอย่างเดียวครับ รอกุ้งแม่น้ำมากินเบ็ดนะครับ วันนี้ผมก็มาลงกันที่คลอง ตะกั่วป่านะครับ เป็นคลองสาขาใหญ่ของจังหวัดพังงาแห่งหนึ่งนะครับ หรือเขาเรียกว่าคลองย่านยาวนะครับ ก็วันนี้ก็มาตกกุ้งครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ปลานี้ปลาปลา
ปลาแล้วไอ้นี่ จึกจึกจึกปลายเทือนจึกจึกจึกเลย
มาถือถือกล้องนะเดี๋ยวนะ
ดึงแล้วปลาต่อ นี้เราก็ลงเบ็ดกันเรียบร้อยนะครับ ตกกุ้งนะครับโอ้โหปลาขึ้นข้างหลังเลยเว้ย
ปลาขึ้น ปลาขึ้นข้างหลัง ลองชั่งดูครับผม
แล้ว
โดนไม่โดนมาลุ้นกันครับ
ที่ปลายดึกๆนะครับมันคือกุ้งแม่น้ำนะครับ ตัวแรกก็เปิดเกมมาแล้วครับ โอ้ตอดยังกับปลากินเลยนะดึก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 
นึกว่าปลา
อืมอ้อหนีบแล้ว
นี่ครับ
กุ้งแม่น้ำครับ กุ้งคลองตัวแรกประสบความสำเร็จแล้วครับตอนนี้เรามาถึงคลองแล้วครับ เอาละครับมารอลุ้นกันครับมาโดนไม่โดนนะครับ
ไม่โดน
ไม่โดน
ไกลเกิน
หนักมาเลยตะกั่ว
สายตกท้องช้าง กินกดนะ ไม่กิน
มันไกลด้วย
หมดแล้วไกลเกิน
นี่หน้านี่ก็หน้าหย่อนนี่แต่ว่า
ถ้าเบ็ดใหญ่ผมโอเค กำลังชั่งครับรอลุ้นครับว่าจะได้ไหมครับ ปลาหรือว่ากุ้งครับ สันสัน <laughs> กุ้งแน่นอน
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> ไม่มีอะไรเลย
วิ่งยิบยับยิบยับเลย
ดูเหยื่อดูเหยื่อ
อยู่แล้ว
เหยื่อมาดู
โอ้โหแวว
โอ้หมดแล้ว
กินไปแววเลยนะ
<laughs> ครับจับแล้วครับ ตัวเล็กกวนครับวันนี้ ช่างไม่ติดเลยครับ ดูตัวนี้จะได้ไหมครับ
อืม
เป็นไงอยู่ไหม
อยู่วะ
อยู่แล้ว
หินเลยดิ
ฮะ
เข้าหิน
เอา ไปเกาะหินอีก ถือไว้ก่อน
แรงตัวแรกเลย หิน
อืม เรียบร้อยหินครับ
ร้อยครับพาเขาลงหินไปแล้ว ความหินของจริง หินไม่อยู่เลย หลุดแล้ว แน่นอนช่างแล้วครับช่างแล้วครับแน่นอนครับ อุ้ย
อืมไม่คือมันปล่อยอ่ะ อืม
ไม่โดน
ไม่โดน เนี่ยเหลือมานิดเดียว
เออ
นี่หนึ่งปอกเปลือกมาแล้ว
อี
อืม มันปอก
พกเหยื่อจัง
<laughs> เกิน ไปย้ายดีกว่านะ ไปเฝ้าตรงนู้นดีกว่า เอาครับ นานุโดนแล้วครับผม ถ่ายไม่ทันอีกแล้วครับ
โอ้ ยมาแล้วครับ ไทย <laughs> หลอกกินเหยื่อไปหลายเหยื่อครับโดนมาอีกตัวแล้วครับผม ตอนช่างไม่ได้ถ่ายนะครับเมื่อกี้เพราะว่ารีบรีบเลยครับเพราะว่ารีบเอาก่อนครับเพราะเดี๋ยวกลัวมันจะปล่อยครับ
อืม
โอเคครับ ตัวที่อะไรแล้วไม่รู้
ชม
ไซส์ใกล้เคียงกับของแซมด้วย
นะครับห้าตัวครับ
อืม
กว่าจะได้ครับ
กว่าจะได้แม่
ครับไปดูตัวต่อไปครับ
อันนะครับสำหรับทริปนี้เราก็ พอแค่นี้แล้วนะครับเดินทางกลับกันแล้วครับ กุ้งที่ได้ก็อยู่ในถังนี้นะครับ ได้ประมาณห้าหกตัวนะครับ เวลาที่เรามาตกกันก็อยู่ประมาณสักสามสี่ชั่วโมงนะครับที่มาเฝ้ากันนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอ กุ้งเสี้ยนนะครับ
ตัวเล็ก
เพราะส่วนมากเขา เอาเรือมาเฝ้ากันนะครับ หลายเจ้าแล้วครับ แต่นี้เรามาตกข้างคลองนะครับ ก็ถือว่า ได้ช่างได้ยก กันทั้งคู่นะครับทั้งผมแล้วก็น้าแซมนะครับ โอเคครับเก็บของเดินทางกลับก่อนครับผม